สวัสดีคุณหนูหนูทุกคน วันนี้ Dream Land เล่านิทานก่อนนอน ขออนุญาต มาส่งคุณหนูหนูทุกคนเข้านอน พร้อมกับนิทานเรื่อง เดินทางตามหาฝัน ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ห่างไกลจากเมืองใหญ่ มีเด็กชายคนหนึ่งชื่อเต๋า เขาเป็นเด็กที่มีความฝันตั้งแต่ยังเด็ก เขาฝันที่อยากจะเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียง อยากสร้างเสียงเพลง ที่สามารถทำให้คนทั้งโลกมีความสุข แต่ในหมู่บ้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติ และความสงบ ไม่มีใครเชื่อว่า ความฝันของเขาจะเป็นจริงได้ เพราะในหมู่บ้านของเขา ไม่มีใครทำงานในวงการดนตรีเลย ทุกครั้งที่เต่าเล่นกีตาร์ เขาจะมองไปบนท้องฟ้า และคิดถึงอนาคตที่เขาอยากจะเป็น วันหนึ่ง ขณะที่เต๋ากำลังนั่งเล่นเพลงโปรดอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ เพื่อนๆของเขาก็เดินผ่านมา พร้อมกับพูดขึ้นว่า เต๋าทำไมไม่เลิกเล่นกีตาร์แล้วไปทำงานกับพ่อเหมือนคนอื่นๆล่ะ ดนตรีมันทำให้เรามีเงินได้เหรอ เต๋าได้ยิ้มอย่างมีความสุข ให้กับคำถามนั้น แล้วตอบว่า ฉันรู้ว่าการทำตามความฝันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ฉันเชื่อว่า ถ้าเรามีความพยายามและไม่ยอมแพ้ ความฝันของเราจะเป็นจริงสักวันหนึ่ง เพื่อนๆของเขาได้หัวเราะและเดินจากไป แต่คำพูดของเพื่อนๆยังคงติดอยู่ในใจของเขา เขาไม่ได้เสียใจ หรือท้อแท้ แต่เขากลับมีพลัง แรงบันดาลใจ ที่จะเดินทางตามหาฝันของตัวเองให้มากขึ้น วันหนึ่ง เมื่อท้องฟ้าเริ่มมืดลง เต๋าตัดสินใจเดินทางออกจากหมู่บ้าน เพื่อไปตามหาความฝันของตัวเองในเมืองใหญ่ เขาหยิบกีตาร์ที่รักมากที่สุดไปด้วย และเดินออกจากบ้านไป พร้อมกับความหวังที่เต็มเปี่ยม เขารู้ดีว่า เส้นทางข้างหน้าอาจจะยากลำบาก แต่เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้า กับอุปสรรคทั้งหมด การเดินทางของเต๋าครั้งนี้ไม่ง่ายเลย ในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยผู้คนมากมาย เขาต้องเผชิญหน้ากับความเหงา เขานั่งเล่นกีตาร์ตามถนน หรือตามสวนสาธารณะ บางครั้งก็มีคนยิ้มให้ และให้กำลังใจ บางครั้งก็มีคนเดินผ่านไป โดยไม่สนใจเสียงดนตรีของเขาเลย วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังเล่นกีตาร์ในสวนสาธารณะ เขาได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง ที่หยุดยืนฟังเสียงดนตรีของเขา เธอเป็นผู้จัดการของค่ายเพลงแห่งหนึ่ง เธอเห็นความสามารถในตัวเต๋า และอยากให้เขาไปออดิชั่นที่ค่ายเพลง คุณมีเสียงที่พิเศษมากค่ะ ฉันอยากให้คุณลองออดิชั่นที่ค่ายเพลงของเรา หญิงสาวพูดด้วยรอยยิ้ม เต๋ารู้สึกดีใจมาก แต่ก็ยังคงลังเล ในใจเขายังคงกลัวว่า อาจจะไม่ผ่านการออดิชั่น หรือไม่สามารถทำให้ฝันของตัวเองเป็นจริงได้ แต่ในใจของเขาก็มีคำพูดที่ตอกย้ำอยู่เสมอว่า อย่าท้อแท้ อย่ายอมแพ้ เขาตัดสินใจไปที่ค่ายเพลง และได้พบกับการออดิชั่นที่ยากลำบาก แต่เขาก็ใช้ความสามารถ และความหลงใหลในดนตรีของตัวเอง แสดงออกมาอย่างเต็มที่ หลังจากการออดิชั่น เขาได้รับข่าวดีว่า เขาได้เป็นนักร้องที่ค่ายเพลงยินดีรับเข้ามาร่วมงาน เต๋ารู้สึกภาคภูมิใจ ที่เขาไม่ยอมแพ้ในการเดินตามหาฝันของตัวเอง แม้จะมีอุปสรรคมากมายที่ขวางทาง แต่เขาก็ไม่เคยหยุดที่จะทำตามสิ่งที่เขารัก และเชื่อมั่นในตัวเอง จากนั้น เต๋าก็เริ่มต้นการเป็นนักดนตรี และเริ่มมีชื่อเสียงในวงการดนตรี เขาไม่เพียงแต่สร้างเสียงเพลงให้คนอื่นรัก แต่เขายังสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และคนที่มีความฝันเหมือนกับเขา ให้เดินตามฝันของตัวเอง ในที่สุด เต๋าก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า ความฝันไม่ใช่เรื่องที่ไกลเกินเอื้อม เพียงแค่เรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่ขวางหน้า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความฝันไม่ใช่สิ่งที่ไกลเกินเอื้อม ถ้าเรามีความเชื่อมั่นในตัวเอง และกล้าที่จะเดินตามทางที่เราเลือก แม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายรออยู่ข้างหน้า แต่ถ้าเรามีความพยายาม และไม่ยอมแพ้ ความฝันนั้นก็จะกลายเป็นความจริงได้ในที่สุด Dream Land เล่านิทานก่อนนอน ขอให้คุณหนูๆทุกคน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ